ผมไม่รู้ว่า
จะเป็นลูกอมชนิดหนึ่งผมว่าทุกคนเคยลองชิมแล้วล่ะนะ
อยากลอง
อ่ะ เชิญหยิบขึ้นมาคนละเม็ดครับ หรือว่าถ้าคุณรักเขามากคุณอาจจะหลายเม็ดก็ได้ พร้อมนะพร้อมนะ ป้อนให้กันแล้วกันนะ พร้อมนะครับ ผมให้สัญญาณนะ แฟนๆทุกคนนะฮะ
อ่า
ถ่ายสีหน้าเขาไว้นะครับ สาม สอง หนึ่ง อุ๊ยมีสำลักนะฮะ เก็บทรงนะฮะเก็บทรงนะฮะ เก็บทรงก่อนนะฮะ เก็บทรงนะฮะ
เฉยๆอ่ะ เฉยๆอ่ะ
เฉยๆน้ำตาคลอแล้วนะฮะ
เฉย
เป็นไงฮะรสชาติ
ๆหวานนะหวานหวาน
หวานหวาน
หวานหวาน
ไปหาหมอ
ฮะ
ไปตรวจลิ้น
อะไรนะฮะ อ๋อที่หวานนะเป็นเพราะว่า meenping หรือเปล่า
อ๋อ
ผมว่าน่าจะเค็มนะ
อ่ะแฟนๆบอกไม่รู้รสชาติอ่ะเดี๋ยวทีมงานแจกให้กับแฟนๆทุกคนคนละเม็ดฮะ
แต่เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริง
อ๋อไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
สัมผัสแรก
วันแรก
สัมผัสแรกเป็นยังไง
เปรี้ยวครับแต่กินไปกินมาหวาน
อืมสัมผัสแรกเปรี้ยวกินไปมาหวานนะฮะ